รถยนต์ยังติดฟิล์มกันแดด แล้วผิวหน้าของเราล่ะ อย่ารอให้สาย รังสี ยู วี ในแสงแดดทำร้ายผิวสะสมลึก จนผิวพัง แก้ไขยากกว่าที่คุณคิด หยุดวงจรทำร้ายผิว ด้วย AILADA REVISE RadiantFilm Sunscreen มั่นใจในคุณภาพ จากการพัฒนาและวิจัยร่วมกับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยนวัตกรรม Cream to Film จากโปรตีนข้าวโพด เปลี่ยนเนื้อครีมเป็นฟิล์มบางเบาแนบสนิทผิว ช่วยให้เมคอัพติดทนไม่ไหลเยิ้ม ปกป้องสูงสุดด้วยค่า SPF ห้าสิบ บวก และ PA บวกบวกบวก ผสาน Double Action Technology ช่วยสะท้อนรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ออกจากผิวทันที พร้อมฟื้นบำรุงผิวเสียให้กลับมาชุ่มชื้น ด้วยสารสกัดใบบัวบก ว่านหางจระเข้ และสาหร่ายแดง ช่วยปลอบประโลมผิวที่ถูกทำร้ายจากแสงแดด ดูแลผิวอีกขั้นด้วยสารสกัดดอกกระดังงาและทานาคา มีส่วนช่วยควบคุมความมัน และปรับผิวให้แลดูกระจ่างใสขึ้น กันแดดเนื้อฟิล์ม บางเบาแต่ปกป้องแน่น พร้อมควบคุมมันและบำรุงผิวในหนึ่งเดียว ด้วย AILADA REVISE RadiantFilm Sunscreen